สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาแนะนำการเล่น power chord นะครับบนกีตาร์โปร่งนะ แล้วก็ต้นคลิปผมยกตัวอย่างเพลง Zombie นะครับผมก็เพราะว่าเพลงนี้มันจะเป็นคอร์ดวนนะครับ ประมาณ 4 คอร์ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ในเพลงนะครับจะมีคอร์ด E minor นะครับ คอร์ด C คอร์ด G คอร์ด D on F sharp มาดูวิธีจับก่อนนะครับ power chord ของ E minor นะ ให้เพื่อนๆเอานิ้วชี้ทาบไปที่สาย1ไม่ใช่สาย1สาย 5 สาย 4 ครับ ช่องที่ 2 นะ แล้วก็สาย 6 เปิดไปเป็นสายเปล่าไว้นะครับ วิธีดีดก็คือเพื่อนๆดีดจากสาย 6 ลงมา 6 5 4 นะครับ ประมาณ 3 เส้นนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีดีดในเพลงนะครับ เพื่อนๆดีด 1 ห้อง ก็คือนับ4จังหวะนะครับ ก็คือ one two three four แต่ว่าถ้าตรงนี้ยากเกินไปนะครับ ให้เพื่อนๆนับเป็นครั้งไปเลยนะครับ ดีดลงทั้งหมดเลย 8 ครั้งนะครับ จังหวะจะได้ประมาณนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดีดลงอย่างเดียวนะครับ อีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8นี่ของคอร์ด E minor นะครับ เป็น power chord นะ พอเข้าใจนะครับ ผ่านนะ ต่อไปของคอร์ด C นะครับ power chord power chord ของ C จับเต็มๆก่อนนะ ผมบอกวิธีจับเต็มๆก่อนนะครับ สาย 5 ช่องที่ 3 นะครับ นิ้วชี้นะ ต่อไปนิ้วนางสาย 4 ช่องที่ 5 นิ้วก้อยสาย 3 ช่องที่ 5 อันนี้แบบเต็มนะครับ วิธีดีดเพื่อนๆดีดมาจากสาย 5 4 3 ถ้าจับเต็มนะ ถ้าเพื่อนๆจับเต็ม เพื่อนๆต้องดีดประมาณ 3 เส้นนะครับ ให้โดนนะ ส่วนนิ้วกลางเพื่อนๆแตะไว้ที่สาย 6 นะ ไม่ต้องกดนะครับ ให้มันบอดไว้ก็คือบล็อกสายเพราะเราไม่เล่นนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะสอนเพื่อนๆเป็นคอร์ด power chord ในฟอร์มนี้นะครับ นะ เพราะว่า จะง่ายขึ้นนะครับผม ก็คือจับแค่ นิ้วชี้นะครับสาย 5 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วก้อย สาย 4 ช่องที่ 5 นะครับผมใช้นิ้วก้อยนะเพื่อนๆจะใช้นิ้วนางก็ได้นะครับแล้วแต่นะตรงนี้นะ แล้วก็ 2 นิ้วนี้บล็อกสาย 6 ไว้เหมือนเดิมครับแล้วก็ เวลาดีดเราดีดเฉพาะสาย 5 กับสาย 4 นะ นี่จะเป็นของคอร์ด C นะครับ ส่วนวิธีดีดเหมือนเดิมครับนับ 8 ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้ลองไล่มาจาก E minor ดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8มันจะได้ 1 ห้องพอดีนะครับพอเข้าใจนะอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้ดีดลงอย่างเดียวนะครับ ต่อไปของคอร์ด G นะ เพื่อนๆยกทั้งหมดเลยนะครับในฟอร์มนี้นะขึ้นไปอย่างละ1เส้นนะครับอย่างละสายนะ ก็จะกลายเป็นนิ้วชี้สาย 6 ช่องที่ 3 นิ้วก้อยจะอยู่ที่ สาย 5 ช่องที่ 5 นะครับ ดีด2เส้นเหมือนเดิม 6 กับ 5 นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน สัน ตรงสันนิ้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ บล็อกสายไว้ด้วยก็ได้นะ เวลาเราดีดจะได้ไม่ดังนะครับ ประมาณนี้นะ นะครับลองดูนะวิธีดีดเหมือนเดิมครับ8ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8นี่ของคอร์ด G นะครับ แต่ตรงนี้เข้าใจเนาะ ต่อไปของคอร์ด D on F sharp จับยังไงให้เพื่อนๆเลื่อนนิ้วชี้นะครับไปช่องที่2สาย6นิ้วก้อยอยู่ที่เดิมตรงนี้ยากนิดนึงนะครับสำหรับคนไม่เคยฝึกนะ แล้วก็ดีดเหมือนเดิมครับสาย6สาย5 8 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8ผมเล่นจากคอร์ด G ให้เห็นภาพนะ G ก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เปลี่ยนเป็น D on F sharp 1 2 3 4 5 6 7 8นี่แบบพื้นฐาน สไตล์ผมสอนนะครับ ใครที่ ไม่มีความรู้ด้านดนตรีเลยนะครับก็เอาแบบนี้ไปฝึกนะครับส่วนเราจะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ค่อยไปฝึกเพิ่มเอานะครับทีนี้ผมเล่นให้เห็นภาพมานะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เปลี่ยน C 1 2 3 4 5 6 7 8 เปลี่ยน G 1 2 3 4 5 6 7 8 เปลี่ยน D on F sharp 1 2 3 4 5 6 7 8 ทีนี้เล่นแบบไม่หยุดนะ แค่นี้ครับ เราก็เล่นวนไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้พอเราเล่น power chord นะครับ สิ่งที่จะต้องเล่นตามมาก็คือ การอุดสายนะครับ ใช้สันมือตรงนี้นะครับ อุดสายไว้นะครับ พอเราเอาเทคนิคการอุดสายมาผสมนะครับ มันจะมีเทคนิคเพิ่มเข้ามาทำให้เพลงน่าสนใจขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเล่นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีวางมือก่อนนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆฝึกโดยไม่ต้องจับคอร์ดก่อนนะครับ นะครับ ใช้สันมือตรงนี้นะครับ วางลงไปที่ประมาณ สาย 6 สาย 5 สาย 4 นะครับ วางไว้ แล้วก็เพื่อนๆวางไว้เบาๆนะ แล้วก็เพื่อนๆดีดด้วยนะครับ จะได้เสียงนี้นะ ลองดูนะครับ เพื่อนๆลองฝึกดู ถ้าเสียงมัน สั้นไปนะครับ เพื่อนๆก็ถอยลงมาอีก เสียงเพื่อนๆลองหาตำแหน่งดูเลยครับ พอเจอตำแหน่งที่ต้องการก็เราก็จำตำแหน่งตรงนั้นไว้นะครับ พอเข้าใจนะ ทีนี้ลองมาใส่คอร์ดเล่นด้วยนะครับ โอเค มาดู E minor ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมถอยมาให้เห็นชัดๆนะครับ โอเคนะ นับ 8 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหมครับ เสียงมันจะแน่นขึ้นนะครับ ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ต่อไปลอง C ดูนะครับ นับ 8 นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ลอง G ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไป D on F sharp 1 2 3 4 5 6 7 8เพื่อนๆพอเข้าใจพอเห็นภาพนะครับ ทีนี้เราลองเล่นต่อเนื่องกันดูนะ ประมาณนี้นะครับ พอเราอุดสายนะครับ เสียงมันก็จะดู แน่นขึ้นสั้นขึ้นนะครับ ดูเป็น ร็อกมากขึ้นนะครับผม ทีนี้เพื่อนๆลองเล่นแบบ อุดบ้าง แล้วก็ไม่อุดบ้างนะครับ ผสมกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีสันเพิ่มเข้ามาน่าจะได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ เราสลับ จากปกติจะเล่นบล็อกอย่างเดียว หรือจะดีดไม่บล็อกอย่างเดียว เราเอามาผสมกันนะครับ ก็จะได้เสียงอย่าง เมื่อกี้นะครับผม ทีนี้นะครับเทคนิคนี้นะครับเราสามารถไปใช้กับการจับคอร์ดปกติได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นคอร์ด A นะ C sharp minor B minor แล้วก็คอร์ด E ดูนะ ผมจะใช้เทคนิคการ เล่นอุดสายแบบเมื่อกี้นะครับ จะได้เสียงนี้นะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะได้ อะไรไปฝึกเล่นสนุกๆเพิ่มเข้ามานะครับผม โอเค ทีนี้เรากลับมาที่เพลง Zombie ก่อนนะ มันจะมีเป็นเมโลดี้ด้วยนะครับ ในท่อน intro นะ เดี๋ยวผมตรงนี้ผมเสริมให้นะครับผม เป็นท่อนเมโลดี้นะครับ เพื่อนๆเอาไปฝึกเพิ่มนะ เสียงนี้นะครับ โอเค มาดูทีละคู่นะครับ ที่สาย 1 ก่อนนะ ช่องที่ 7 นะครับ ให้เพื่อนๆเล่น hammer on ไปช่องที่ 8 นะครับ คู่แรกนะ ให้เพื่อนๆดีดช่องที่ 7 ก่อนนะครับ แล้วก็ hammer on ลงไปช่องที่ 8 ได้ไหม ได้นะครับ ต่อไปคู่ที่ 2 สาย 1 ช่องที่ 5 hammer on ไปช่องที่ 7 ครับ เข้าใจนะ ต่อไปคู่ที่ 3 สาย 1 ช่องที่ 3 hammer on ไปช่องที่ 5 ครับ รวมมันก่อนนะ 3 คู่นะครับ เอาคู่แรก คู่ที่ 2 คู่ที่ 3เข้าใจนะครับ ต่อไปคู่ที่ 4 สาย 1 ช่องที่ 2 ครับ hammer on ไปช่องที่ 3 ตรงนี้ให้เล่นเป็น hammer on pull off ไปเลยนะครับ สาย 1 ช่องที่ 2 กับช่องที่ 3 จะได้เสียงนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ต่อไปขึ้นไปสาย 2 ช่องที่ 3 ดีด 2 ครั้งครับ แล้วก็ดีดสายเปล่า วรรคนี้จะได้ เข้าใจนะครับ ทีนี้รวมกันทั้งหมดช้าๆนะ เล่นแบบต่อเนื่องก็จะเป็น แค่นี้เองครับ intro เนาะจะมีเมโลดี้แล้วก็เป็นการตีคอร์ดนะครับ จริงๆ หลักๆเท่านี้ผมก็ไม่ได้เน้นสอน intro นะครับ จะสอนเป็น power chord มากกว่านะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกแล้วก็ลองไปเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นการยกตัวอย่างการเล่น power chord นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างมาในเพลง Zombie แล้วก็มีเมโลดี้แถมให้นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้จะสอนเป็น intro ทางการอะไรมากมายนะครับ ยังไงเพื่อนๆวันหยุดก็ลองไปฝึกเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผม โอเค ฝึกให้สนุกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ